หากนวัตกรรมเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสิ่งใหม่ที่ส่งผลกระทบต่อตลาดและสร้างมูลค่าให้กับลูกค้า แล้วสิ่งที่จำเป็นในการทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นคืออะไรล่ะ สวัสดีค่ะ ดร.อุ๋ย EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ อุ๋ยจะมาชวนทุกคนเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับนวัตกรรม ที่เข้าใจกันแบบง่ายๆ และสามารถประยุกต์ใช้ได้จริง ไปค่ะ นวัตกรรมเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่แก้ปัญหาหรือที่เราเรียกกันว่า Pain Point หรือตอบสนองความต้องการซ่อนเร้น Unmet Need ให้กับลูกค้า การใช้ความคิดเชิงวิเคราะห์และเชื่อมโยง เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างให้เกิดความคิดสร้างสรรค์เพื่อเกิดนวัตกรรม แล้วเราจะเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรล่ะ องค์กรและนักวิชาการในต่างประเทศ ได้ลงไปที่องค์กรขนาดใหญ่ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างนวัตกรรมพบว่า ห้า วิถีที่ช่วยสร้าง Mindset ด้านนวัตกรรมให้เกิดขึ้น มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดรับการเปลี่ยนแปลง การเปิดรับการเปลี่ยนแปลงหมายถึงการยอมรับ ยอมรับความคิดที่ว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง และทุกพื้นที่ของสังคม ถูกท้าทายจากการเปลี่ยนแปลงนี้ ซึ่งก็เหมือนตอนนี้เลยค่ะ หมายความว่าเราต้องวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องว่าการเปลี่ยนแปลงหมายถึงอะไร และผลกระทบที่เป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลงจะเป็นอย่างไรต่อไปต่อเราและธุรกิจของเราเพราะโลกไม่มีทางเหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ สอง โอบกอดความคิดสร้างสรรค์ อีกด้านของความคิดสร้างสรรค์ คือการยอมรับความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ทัศนคติของผู้เริ่ม ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ มักเป็นวิธีการแก้ปัญหามากกว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์แบบเดิมๆ มุมมองของนวัตกรรมคือการผสมผสานระหว่างศาสตร์และศิลป์ และเริ่มการยอมรับอย่างแท้จริงอย่าลืมให้โอกาสในพื้นที่ของความคิดสร้างสรรค์นะคะ สาม คิดใหญ่ ผู้บริหารในองค์กรมองว่า นวัตกรรมที่จะช่วยชีวิตองค์กรได้ คือนวัตกรรมที่เป็นมากกว่าการปรับปรุงผลิตภัณฑ์หรือส่วนขยายผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ จึงนำไปสู่ประเด็นที่ว่า นวัตกรรมจำเป็นต้องมีความสามารถและความกล้าหาญที่จะคิดให้ใหญ่ขึ้น และเกินกว่าความจริงในปัจจุบันที่ตลาดต้องการ นวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่คือการผสมผสานระหว่างทักษะการวิเคราะห์จิตวิญญาณของผู้ประกอบการและความสามารถในการเพ้อฝันค่ะ และแน่นอนว่าองค์กรต้องมีความพร้อมเพียงพอที่จะรองรับความสามารถเหล่านี้ค่ะ สี่ การแสดงความกล้าหาญ นวัตกรรมไม่ได้เกิดขึ้นแน่ๆ หากองค์กรและผู้สร้างนวัตกรรมขาดความกล้าที่จะคิดใหม่อย่างต่อเนื่อง หรือให้พูดอีกอย่างก็คือการใช้ความกล้าที่จะไม่ทำตามความเชื่อที่แพร่หลาย หรือเป็นมาตรฐานเดิมขององค์กรค่ะ มันต้องใช้ความกล้าอย่างมากเลยนะคะที่จะท้าทายกลยุทธ์ที่พิสูจน์แล้วว่าสำเร็จในอดีต ใช้ความกล้าหาญที่จะทำให้เป็นปัญหาอยู่เสมอเพื่อให้เกิดมุมที่แตกต่างกันค่ะ ต้องใช้ความกล้าที่จะยอมเสี่ยงต่อความล้มเหลว แต่สิ่งที่จะกล่าวมาทั้งหมด เป็นสิ่งที่จำเป็นในการผลักดันนวัตกรรมไปข้างหน้า สร้างการเรียนรู้ และสร้างบรรยากาศที่สนับสนุนนวัตกรรมในองค์กรค่ะ ห้า คิดและทำเร็ว นวัตกรรมภายในองค์กรจะต้องเป็นกระบวนการที่รวดเร็ว เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายนอกองค์กร เพราะโลกทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วเสียจนเราแทบเดินตามไม่ทันค่ะ องค์กรที่มีความปรารถนาที่จะสร้างสรรค์ต้องคิดอย่างรวดเร็ว และใช้กระบวนการนวัตกรรมที่รวดเร็วพร้อมกับแผนงานสู่ตลาดที่ทรงประสิทธิภาพด้วยค่ะ สิ่งสำคัญในการสร้างให้เกิด Mindset นวัตกรรม คือการยึดมั่นในแนวคิดของความคิดสร้างสรรค์ กล้าลงมือทำ เรียนรู้ความล้มเหลวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากแนวคิดใหม่ต้องได้รับการทดสอบ และสามารถปิดตัวลงอย่างรวดเร็วหากไม่สำเร็จค่ะ ด้วยวิธีนี้องค์กรสามารถเคลื่อนย้ายทรัพยากรไปสู่แนวคิดต่อไป แทนที่จะติดอยู่ในโครงการเดิมที่สิ้นชีวิต เพื่อทางเลือกในอนาคต เพราะหลังจากนั้นแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ต่อไปของโลก อาจจะอยู่ใกล้แค่มือเอื้อมคุณก็ได้ค่ะ สุดท้ายนี้ทุกคนสามารถกด subscribe ติดตามช่องของเราใน YouTube Channel EasyInnovation นวัตกรรมสร้างได้ และช่องทาง Facebook และ ไลน์ ที่จะรับข้อมูลที่จะเป็นประโยชน์ต่อคุณและองค์กรกันค่ะ และอย่าลืมว่า นวัตกรรมไม่จำเป็นต้องหรูหราแต่สร้างคุณค่าได้ทันที